สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะวันวันนี้นะคะ ลูกค้านำสร้อยข้อมือน้ำหนัก หนึ่ง บาทนะคะ เป็นงานตุ้งติ้งทั้งหมดมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ลูกค้าก่อนที่จะไปชมลายทองนะคะ ฝากลูกค้าเข้าไปกดติดตามนะคะ เพจนะคะ ห้างทองหวังอยากมีทาง Facebook ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากลูกค้ากดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ลายทองใหม่ๆที่ทางร้านอัปเดตให้ชมกันนะคะ เส้นแรกนะคะ ลูกค้าเส้นนี้นะคะจะเป็นห้อยตุ้งติ้งหัวใจดาวนะคะ ลูกค้าดีไซน์น่ารักมากๆนะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลายเบนซ์แบบนี้นะคะ เส้นนี้เป็นงานตันนะคะ ใส่แล้วสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวทาบบนข้อมือให้ดูนะคะ เวลาอยู่บนข้อมือนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ให้ตุ้งติ้งห้อยแบบนี้นะคะ ดีไซน์น่ารักมากค่ะลูกค้า ลายต่อมานะคะ ลูกค้าเส้นนี้นะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลายแปดเสาโปร่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งหัวใจดาวค่ะ หัวใจดาวน่ารักมากๆค่ะ ลูกค้าให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ หัวใจนะคะ ความยาวเส้นนี้นะคะ ลูกค้าความยาวมีครบทุกไซส์เลยนะคะ อยากได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดนะคะ เดี๋ยวทาบบนข้อมือให้ดูนะคะ ลูกค้าจะประมาณนี้นะ ใส่แล้วน่ารักมากๆค่ะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าลายนี้นะ ตัวสร้อยนะคะ ลูกค้าจะเป็นลายเกล็ดดาวค่ะ แล้วก็ห้อยด้วยกิมตุ้งถุงทองนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่จะใส่เพื่อเสริมการเงินนะคะ ทางด้านการค้าขายนะคะ ต้องไม่พลาดเส้นนี้เลยนะคะ ลูกค้าเส้นนี้นะคะ กิมตุ้งนะคะ ก็หมายถึงเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ถุงทองก็คือเก็บเงินเก็บทองเงินทองไม่รั่วไหลนะคะ ลูกค้าเวลาอยู่บนข้อมือนะคะ ก็จับประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ลูกค้าเส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นห้อยตุ้งติ้งหัวใจนะคะ หัวใจนะคะจะเป็นพ่นทรายนะคะ จิกเพชรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวสร้อยนะคะ จะเป็นลายประคำค่ะ ลูกค้าดีไซน์น่ารักมากๆนะคะหอตุ้งติ้งนะคะ หัวใจนะคะ ลูกค้าเส้นนี้นะคะ มีทั้งหมดเดี๋ยวนะ นับให้ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดวงเลยนะคะ ลูกค้า ดีไซน์น่ารักมากๆ ใครอยากได้สร้อยข้อมือห้อยตุ้งติ้งหัวใจเลือกลายนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะลูกค้าสร้อยข้อมือเส้นนี้ก็น่ารักไม่ไม่แพ้เส้นอื่นๆเลยนะคะ ลูกค้าตัวสร้อยนะคะจะเป็นลายมีนาค่ะ แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งหัวใจดาวนะคะ หัวใจดาวจะเป็นแบบนี้นะคะพ่นทรายตัดลายจิกเพชรนะคะ น่ารักมากๆค่ะ ลูกค้าเวลาอยู่บนข้อมือนะ เวลาอยู่บนข้อมือนะคะ เดี๋ยวนี่เลยค่ะ ก็จะใส่มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าน่ารักมากๆค่ะ ต่อมานะคะลูกค้าลายนี้นะคะ ลูกค้าหลายคนบอกว่าชอบมากๆนะคะ ลายนี้นะคะล็อตนี้เข้ามาทั้งหมดร้อยเส้นนะคะ ลูกค้าเป็นลายขายดีของทางร้านเลยนะคะ เป็นสร้อยข้อมือนะคะ ลายดอกหลุยนะคะ ลูกค้าจะมีดอกไม้นะคะ เป็นดอกหลุยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกุญแจนะคะ แล้วก็ลูกกุญแจนะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลายโซ่แบบนี้นะคะ ลูกค้าลายนี้ยอดนิยมมากๆ สาวๆฮิตมากนะคะ เป็นลายขายดีเลยนะคะ ลายนี้มีครบไซส์นะคะ ลูกค้าอยากได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์ยาวไซส์สั้นทางร้านเรามีครบมีหมดนะคะ ใครอยากได้แจ้งเข้ามาทักไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ลายต่อมานะคะ ลูกค้าจะเป็นสร้อยข้อมือนะคะ หัวเสือหรือว่าบางท่านอาจจะเรียกว่าเสือจากัวนะคะ บางคนอาจจะเรียกว่าคาเทียนะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะจะเป็นตัวสร้อยนะคะ จะเป็นลายเบนซ์ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฝังพลอยนะคะพลอยของเราน้ำงามขาวใสมากๆ เล่นไฟดีมากๆนะคะ ลูกค้า ตรงดวงตานะคะ เราจะเป็นลงยาสีแดงแบบนี้ค่ะ ลูกค้า เส้นนี้นะคะ ความยาวประมาณ สิบหกเซนติเมตรนะคะ ใครอยากได้เส้นนี้นะคะ ไปใส่เสริมดวง ก็สามารถเลือกเส้นนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เวลาอยู่บนข้อมือนะคะ น้องจะอยู่แบบนี้นะ ดีเลยค่ะ ต่อมานะคะ ลูกค้าเส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะคะจะเป็นลายสีเสานะคะ ลูกค้าตัวสร้อยนะคะ เป็นลายสีเสาเนาะห้อยตุ้งติ้งดาว แล้วก็ถุงทองนะคะ ถุงทองนะคะ ลูกค้าจะเป็นถุงทองฉลุลายดอกไม้นะคะ ตัดด้วยจุดนะคะสีขาวๆเนาะแล้วก็ลงยาสีขาวนะคะ ลูกค้าแล้วก็หัวใจนะคะ ก็จะเป็นลงยาสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะ ดีไซน์น่ารักมากๆค่ะ เส้นนี้ใครอยากได้นะคะ สามารถทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ สีแดงเนี่ยสีแดงพลังอำนาจนะคะ การเงินการค้าขายนะคะ ลูกค้า ต่อมาเส้นนี้นะคะ ลูกค้าเส้นนี้นะคะ ตัวสร้อยจะเป็นลายโซ่เกลียวแบบนี้นะคะ คั่นด้วยโอบนะคะ ลูกค้าตรงจี้นะคะจะเป็นจี้ดาวนะคะ ลูกค้าพ่นทรายตัดลายจิกเพชรแบบนี้นะคะ ดีไซน์สวยมากๆนะคะ ใครชอบงานดาวนะคะ สามารถเลือกเส้นนี้ได้เลยนะคะ เวลาอยู่บนข้อมือนะคะ ลูกค้าก็จะประมาณนี้นะ ดาวค่อนข้างใหญ่นะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ตัวสร้อยแข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ ลูกค้าใครอยากได้นะคะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะได้แบบไหนเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะชมแบบไหนเพิ่มเติม หรือสนใจเส้นไหนนะคะ ชอบเส้นไหนสามารถแคปภาพทักไลน์มาได้เลยนะคะไลน์นะคะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของหน้าจอนะคะ ลูกค้าจะอยู่ตรงกับโลโก้ร้านเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถแคปภาพทักไลน์มาได้เลยนะคะ หรือใครอยากเปิดออมทองนะคะ ก็สามารถเปิดออมทองได้เลยนะคะ เปิดออมเริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น หากบางลูกค้าบางท่านบอกว่าอยากจะได้คำตอบเร็วๆด่วนๆนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เจ็ด ห้า ห้า หก นะคะ โทรได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ ห้าโมงเย็นเนาะ ก็คือสามารถโทรมาได้นะคะ หลัง หกโมงเย็นแล้วจะไม่มีพนักงานรับสายนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจทักไลน์มาได้เลยนะ คลิปนี้นะคะไปก่อนค่ะลูกค้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าแล้วนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ามีอะไรเด็ดๆมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ รอติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ